และนี่คือ Bodivis H1 เครื่องชั่งน้ำหนักอัจฉริยะ ใช่ค่ะ เคยรีวิวเครื่องชั่งน้ำหนักแนวนี้ไปแล้ว แต่ตัวนี้มันไม่เหมือนเดิม เพราะว่ามันฉลาดกว่าเดิม วัดค่าได้มากกว่าเดิม มีผู้ช่วยส่วนตัวที่เป็นเสมือนโค้ชที่ละเอียดกว่าเดิม และตอนนี้แอปพลิเคชันมันรองรับภาษาไทยแล้ว ใช้งานง่ายกว่าเดิม เยอะ ปกติเนี่ยถ้าเราพูดถึงเครื่องชั่งน้ำหนักทั่วๆไปที่มันไม่ได้ smart ที่มันไม่ได้อัจฉริยะเนี่ยมันก็จะช่วยวัดน้ำหนักเราได้อย่างเดียวใช่ไหมการรู้น้ำหนักอย่างเดียวถามว่าดีไหมมันก็ดีในส่วนหนึ่งเราจะได้รู้ว่าน้ำหนักเราเยอะหรือน้อย แต่มันไม่ได้บอกได้ทุกอย่างขนาดนั้นค่ะ เก่งมีประสบการณ์ตรง ก่อนหน้านี้เก่งเคยอ้วนใช่ไหมช่วงที่แบบทุกคนทักว่าหน้าบานๆอะไรเงี้ยก็เลยไปออกกำลังกายหนักมากไปปีนผาไปชกมวย แล้วเราก็คาดหวังว่าน้ำหนักเราจะต้องลง เมื่อไปชั่งปุ๊บ โอ้แม่เจ้า น้ำหนักเยอะกว่าเดิมอีก ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคือก็พยายามลดของหวานแล้วไม่กินเค้กไม่กินน้ำหวานออกกำลังกายทำไมน้ำหนักมันถึงเพิ่มขึ้น ก็ไปถามพวกพี่ๆที่มีความรู้มาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่แปลกที่น้ำหนักจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าไขมันเราเนี่ยมันเบากว่ากล้ามเนื้อพอเราออกกำลังกายมันกลายเป็นกล้ามเนื้อไงมันก็เลยหนักขึ้น คุณพระหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าหน้าตาก็ดูเหมือนเครื่องชั่งน้ำหนักธรรมดาแล้วแค่เราขึ้นไปยืนเหยียบปกติมันจะรู้เลยเหรอว่าเรา healthy แค่ไหนไขมันเยอะไขมันน้อยหรือว่ากล้ามเนื้อเราโอเคหรือเปล่าอันนี้รู้ได้แม้ไม่ใช่อับดุลก็รู้เพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยี BIA ในการวัดค่าแต่ว่าจะมีความแม่นยำมากกว่านะเพราะว่าใช้คลื่นความถี่ส่งสัญญาณไฟฟ้าต่ำๆผ่านเข้ามาที่ร่างกายทางแผ่นฟิล์มที่เป็นรูปดอกไม้เนี่ยแหละค่ะแล้วมันก็จะดูระดับความต้านทานไฟฟ้าที่ต่างกันในร่างกายของเรา เพราะเวลาที่กระแสไฟไปเจอไขมันเนี่ย ไขมันเป็นฉนวนมันก็จะมีความต้านทานไฟเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเกิดไปเจอกับกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะเจอความต้านทานที่น้อยกว่า แล้วก็จะเอาค่าพวกนี้มาวิเคราะห์ด้วยศาสตร์ทางการแพทย์ ซึ่งก็ประกอบกับเรื่องข้อมูลอายุและเพศต่างๆที่เรากรอกลงไป เอามาสรุปผลแสดงค่าด้านสุขภาพที่แม่นยำ ซึ่งอันนี้เขาไปร่วมพัฒนากับโรงพยาบาลมาหลายที่เลยนะ แต่ยังค่ะ มีแค่ Bodivis ตัวเดียวเนี่ย มันบอกไม่ได้นะว่าค่าไขมันเราดีไหมกล้ามเนื้อเท่าไหร่กระดูกเป็นยังไง เพราะ มันไม่มีหน้าจอนี่คะ ถูกไหม ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือหยิบมือถือขึ้นมา เปิดเข้า Google Play Store หรือว่า Apple App Store ก็ได้นะคะ แล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Bodivis ค่ะ สำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้พอโหลดเสร็จปุ๊บเปิดเข้ามามันจะขอให้เราทำการล็อกอินก่อนเพื่อเป็นการสร้างโปรไฟล์เอาไว้ เวลาที่เราชั่งน้ำหนักมันจะได้คอยเก็บโปรไฟล์แล้วก็เก็บความคืบหน้าด้านสุขภาพให้เรา หรือจะล็อกอินผ่านทางโซเชียลมีเดียอย่างพวก Facebook ก็ได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นกรอกข้อมูลส่วนตัวลงไป เช่นเรื่องของส่วนสูงหรือว่าวันเดือนปีเกิดเพื่อให้เขาไปคำนวณอายุนะจ๊ะ ส่วนถ้าเกิดเปิดแอปมาแล้ว เฮ้ยไหนบอกภาษาไทยนี่มันภาษาอังกฤษชัดๆทำยังไงดี ง่ายมากค่ะ นี่ ไปที่ Me แล้วไปเลือกที่ Setting เลือกที่ Change Language ภาษาไทย เรียบร้อยแล้วแค่นี้เองใช้งานภาษาเราได้ง่ายๆ เข้าใจได้ทุกอย่างเลย เอาล่ะ ตอนนี้เรามีแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว แต่จะทำยังไงให้เจ้าแอปกับเจ้าเครื่องชั่งนี้มันรู้จักกันล่ะคะ อันนี้ต้องบอกว่าง่ายมาก เพราะว่าไอ้เจ้าเครื่องชั่ง Bodivis กับมือถือของเราสามารถเชื่อมต่อกันเองได้ โดยไม่ต้องเสียเวลามากด pair ใดๆ ผ่านทางบลูทูธ แค่เปิดบลูทูธที่มือถือทิ้งเอาไว้ ขึ้นไปยืนบนเครื่องชั่งแล้วกดวัดน้ำหนักจากในแอปนี้ ก็แค่นี้เสร็จแล้ว มาแล้วค่ะ อันนี้คือค่าน้ำหนักสดๆร้อนๆของเก่งเมื่อกี้ 47.5 ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีบอกเลยค่ะว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันเราเป็นยังไง แล้วก็มีการนี่ให้คะแนนสภาพร่างกายโดยรวมด้วยนะว่าโอเคหรือเปล่า 78 ก็โอเคอยู่เนาะ อีกอย่างที่เก่งชอบคือค่าต่างๆเนี่ยมันดูง่ายมาก คือมันแยกให้เป็นสีๆเลยค่ะว่า ค่าไหนที่มันดีอยู่แล้ว ค่าไหนที่ไม่ถึงเกณฑ์กับค่าไหนที่เราต้องควรระวัง อย่างอันนี้ไปเก็บโปรไฟล์ของคนในออฟฟิศมาค่ะ นี่มันก็จะแยกเลยว่า ค่าไหนที่เราควรระวังจะเป็นสีแดง ค่าไหนที่ขาดจะเป็นสีฟ้า ค่าไหนที่มันโอเคอยู่แล้วจะเป็นสีเขียว เราจะได้ดูได้เลยว่าเราควรจะระวังหรือว่าควรจะแก้ไขจุดไหนบ้าง แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนี่รายละเอียดเพียบไปหมดค่ะ น้ำในร่างกายระดับความอ้วนโปรตีนเป็นยังไง น้ำหนักจากกล้ามเนื้อดัชนีไขมันในช่องท้องเป็นยังไง ซึ่งค่าทั้งหมดที่มันวัดได้เนี่ย โอ้โห ยังเยอะอ่ะ คือ 21 ค่า ซึ่ง 21 ค่าตรงนี้เนี่ยถือว่าสูงแล้วก็ละเอียดที่สุดในตลาดของเครื่องชั่งน้ำหนักอัจฉริยะตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ ถ้าส่วนไหนเกินนี่มันจะบอกเลยค่ะว่าเราควรทำยังไงควรควบคุมอะไรบ้างนะ แล้วก็รวมถึงข้อเสนอแนะในการออกกำลังกาย มันจะบอกละเอียดมากๆเลยว่าต้องทำยังไงเพื่อลดไขมันต้องออกกำลังกายแค่ไหนอัตราการเต้นของหัวใจต้องอยู่ที่กี่ครั้งต่อนาที นี่ยังไม่นับเรื่องข้อแนะนำในการกินเลยนะ ว่าวันหนึ่งเราต้องกินกี่กิโลแคลอรี่ มื้อเช้ากินขนมปังกี่กรัม กินนมถั่วเหลืองได้เท่าไหร่ โห ลงลึกขนาดนี้ยิ่งกว่ามีโค้ชส่วนตัวอีกจริงไหมคะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่มีแรงฮึกเหิมมากพอ มีอีกหนึ่งอย่างที่จะช่วยกดดันเราได้ ไปที่หน้าบัญชีของฉัน มันจะมีเป้าหมายของฉัน อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีเป้าหมายอะไรเป็นพิเศษ มันจะดูจากน้ำหนักจากทุกอย่างของเราแล้วไปคำนวณให้ว่าเราควรจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ ควรจะตั้งเป้าหมายกี่วัน อย่างอันนี้เขาตั้งเป้าไว้เลยค่ะว่าเก่งเนี่ยควรจะหนัก 53 กิโลกรัม ตอนนี้ห่างจากเป้าหมาย 6 กิโลกรัม คุณมีเวลา 43 วันในการจัดการภารกิจของคุณ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่อยากได้น้ำหนัก 53อ่ะเราอยากได้น้ำหนักอันอื่นได้ไหม สามารถไปตั้งค่าใหม่ เลือกน้ำหนักที่เราต้องการได้ หรือว่าเลือกจำนวนวันที่เราอยาก challenge กับตัวเองก็ได้ค่ะ แล้วมันจะทำการแจ้งเตือนเพื่อให้เรามีแรงฮึดในการดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ แต่ Bodivis H1 เนี่ยไม่ได้ซื้อมาแล้วใช้ได้คนเดียวนะคะ เพราะว่าสามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวหรือใช้ได้ทั้งออฟฟิศ มันรองรับโปรไฟล์สร้างใหม่ได้สูงสุดถึง 20 โปรไฟล์ วิธีการง่ายๆ ให้มาแตะที่นี่รูปโปรไฟล์ของเราค่ะ และกดบวกเพิ่มสมาชิกใส่ข้อมูล หลังจากนั้นให้สมาชิกใหม่ของเราขึ้นไปยืนชั่ง แค่นี้เรียบร้อย มันจะทำการบันทึกข้อมูลให้อัตโนมัติเลย ถือว่าซื้อมาเครื่องเดียวใช้งานได้คุ้มๆ แถมตอนนี้คุ้มกว่าเดิม เพราะว่าไปเห็นในหน้าเว็บไซต์เขา 7,900 บาท ลดราคาเหลือ 3,900 โอ้โห ถ้าราคาขนาดนี้ชั่งสูงสุดได้ 20 คนเอามาหารกันก็ตกคนละไม่กี่บาทแล้วค่ะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ไปชวนเพื่อนมาซื้อดีกว่า ส่วนถ้าเกิดใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็เข้าไปดูได้ที่ www.bodivisthailand.com นะคะ